หลายคนคงเคยได้ยินชื่อ Carrefour หนึ่งในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เคยเปิดให้บริการในเมืองไทยเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่จะถอนตัวออกจากประเทศไทยไป เช่นเดียวกับในสิงคโปร์ที่ Carrefour เข้าไปตีตลาดเมื่อปี สองพันสาม ก่อนที่จะเจอกับห้างคู่แข่งท้องถิ่นจนทำให้ Carrefour เลิกกิจการไป หรือแม้กระทั่งในญี่ปุ่นที่ Carrefour ต้องเลิกกิจการและขายห้างทั้งหมดให้กับกลุ่มอีออน ซึ่งเป็นเครือข่ายห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นไป
YWORLD
ฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจคิดว่า Carrefour เป็นกิจการที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับกิจการอื่นๆ แต่รู้หรือไม่ว่า Carrefour เป็นเครือข่ายไฮเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกในแง่ร้านค้าและรายได้รองจาก Walmart เท่านั้น ซึ่งไฮเปอร์มาร์เก็ตคือร้านค้าปลีกที่รวมห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งมักจะมีขนาดใหญ่ มีสินค้าหลากหลายประเภท และเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบบครบวงจร โดย Carrefour ถือได้ว่าเป็น Walmart เวอร์ชันฝรั่งเศสเลยก็ไม่ผิดซึ่งปัจจุบัน Carrefour นะคะมีสาขามากกว่า เก้าพันห้าร้อย สาขาอยู่ทั่วยุโรป แอฟริกา ตะวันออกกลาง เอเชีย และอเมริกาใต้ สำหรับจุดเริ่มต้นของ Carrefour เครือไฮเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากการพบกันระหว่าง มาเชลโฟเนีย เจ้าของร้านขายของแห่งหนึ่งในเมืองอานซี และครอบครัวบาดินเดฟเฟเร ผู้ค้าส่งอาหารในร้านเนียวไอพวกเขาได้ร่วมมือกันเปิดซูเปอร์มาร์เก็ต Carrefour แห่งแรกในปีต่อมา ที่ทางแยกของเอเวนิวพาเมลัน และเอเวนิวอังเดเทเรียในเมืองอานซี และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม พวกเขาได้เปิดไฮเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกในฝรั่งเศส ที่แชงเชเนวีแยฟเดอบัว ซึ่งเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตเจ้าแรกในฝรั่งเศส ที่มีพื้นที่มากกว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร พร้อมที่จอดรถฟรี สี่ร้อย คัน และนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายในราคาต่ำสำหรับธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกเขาที่มีชื่อว่า Carrefour นี้หมายถึงทางแยกในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งนอกจากจะเป็นการแสดงตัวตนว่ากลุ่มลูกค้าจะหาพวกเขาได้ทั่วทางแยกในทุกถนนแล้ว ยังใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพันธกิจในการเป็นศูนย์กลางที่ลูกค้าสามารถค้นหาความต้องการในการช้อปปิ้งได้อย่างสะดวกสบายในที่เดียว ซึ่งความคิดนี้แตกต่างจากรูปแบบการค้าปลีกแบบดั้งเดิมในขณะนั้น โดยแนวคิดของไฮเปอร์มาร์เก็ตเป็นการผสมผสานระหว่างซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้ารูปแบบที่ก้าวล้ำนี้ทำให้ Carrefour สามารถนำเสนอลูกค้าได้ไม่เพียงแต่ของชำเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหาร รวมถึงเสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในครัวเรือน และอื่นๆอีกมากมาย โดยการรวมแผนกต่างๆไว้ในพื้นที่ค้าปลีกขนาดใหญ่แห่งเดียวค่ะ ธุรกิจ Carrefour ของพวกเขาดำเนินไปได้ด้วยดีจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Carrefour สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นปารีส ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกสำหรับธุรกิจภาคการค้าปลีกในการจดทะเบียนในตลาดหุ้นเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ Carrefour ยังถือได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ปฏิวัติโลกแห่งการบริโภคจำนวนมาก โดยการเปิดตัวตลาดผลิตภัณฑ์ปลอดสารที่มีคุณภาพและราคาถูกกว่าแบรนด์อื่นๆอีกด้วยอีกทั้งในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Carrefour ยังได้เปิดตัวบัตรพาส ทั้งบัตรเครดิตและบัตรสะสมคะแนนของลูกค้า และหลังจากผ่านไป สาม ปีก็มีผู้ลงทะเบียนบัตรพาสจำนวน สองแสน ราย และมีการบันทึกธุรกรรมมากกว่า สี่ ล้านรายการ ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วของ Carrefour ค่ะ แนวคิดของ Carrefour ที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายไว้ภายใต้หลังคาเดียวกันได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี จนในไม่ช้านะคะ Carrefour ก็สามารถขยายการดำเนินงานไปได้ทั่วฝรั่งเศส โดยเปิดตัวโมเดลไฮเปอร์มาร์เก็ตที่ผสมผสานทั้งอาหารและสินค้าทั่วไป ถือเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมการค้าปลีกเลยทีเดียวค่ะและด้วยความสำเร็จนี้เหล่าบรรดาผู้ก่อตั้งจึงเริ่มต้นขยายกิจการ Carrefour ไปยังต่างประเทศ โดยเปิดร้านสาขาระดับนานาชาติแห่งแรกในเบลเยียม ซึ่งถือเป็นการเข้าสู่ตลาดโลกของ Carrefour ซึ่งความเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศอย่างรวดเร็วของ Carrefour ในทศวรรษต่อๆมานอกจากเปิดสาขาในต่างประเทศแล้ว Carrefour ยังได้เปิดตัวแบรนด์ Refait de France ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารรสชาติต้นตำรับที่ Carrefour ทำขึ้นมา เพื่อส่งเสริมมรดกทางอาหารระดับภูมิภาคของฝรั่งเศสอีกด้วยค่ะ หลังจากที่ Carrefour ประสบความสำเร็จโด่งดังไปทั่วโลกแล้ว Carrefour ก็ไม่ได้หยุดพัฒนานะคะ อย่างในตอนที่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเริ่มแพร่หลาย Carrefour ก็ได้เปิดตัว U-Shop ซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ โดยมีผลิตภัณฑ์มากกว่า หกพัน รายการ รวมถึงผลิตภัณฑ์สดนับพันรายการค่ะ นอกจากนี้ Carrefour นะคะยังได้ขยายกิจการไปสู่ต่างประเทศอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในโรมาเนีย เบลเยียม โปแลนด์ อิตาลี บราซิล อาร์เจนตินา หรือแม้แต่ในสเปน Carrefour ก็ได้เข้าไปดำเนินธุรกิจ จนกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ได้รับความนิยมในประเทศนั้นๆ จะมีก็เพียงแต่ในเอเชียที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เนื่องจากการค้าปลีกท้องถิ่นในประเทศนั้นๆ มีความแข็งแกร่งมากจริงๆปัจจุบัน Carrefour ดำเนินงานภายใต้ชื่อไฮซูเปอร์มาร์เก็ตมากกว่า สองร้อยสามสิบ แห่ง ตลาด Carrefour หนึ่งพันยี่สิบ แห่ง ขนาดร้านตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน ตารางเมตร และซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็ก และร้านสะดวกซื้อมากกว่า สองพัน แห่งในประเทศฝรั่งเศสเพียงแค่ประเทศเดียว และ Carrefour นะคะยังเป็นเจ้าของเครือข่าย Promo Cash and Carry อีก หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง และจัดจำหน่ายอาหารขนาดเล็กอิสระ หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง ภายใต้แบรนด์ Proxy และกิจการเครือข่ายอาหารออร์แกนิก โซไบโอ และไบโอซีบอนอีกด้วย สำหรับยอดขายในปี สองพันยี่สิบสาม ของ Carrefour มีรายได้ถึง แปดสิบเจ็ดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ สินทรัพย์ หกสิบจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ กำไร หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ขณะที่ในปี สองพันยี่สิบสอง Carrefour มีรายได้ แปดสิบเจ็ดจุดแปด พันล้านดอลลาร์ สินทรัพย์ ห้าสิบสี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ และกำไร หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Carrefour มีรายได้ แปดสิบสองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ สินทรัพย์ ห้าสิบแปดจุดสอง พันล้านดอลลาร์ กำไร เจ็ จ็ดร้อยสามสิบจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ เรียกได้ว่า Carrefour มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในทุกๆปี เป็นกลุ่มบริษัทผู้ค้าปลีกชั้นนำระดับโลกสัญชาติฝรั่งเศสที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ ฉะนั้นหากมองปัจจัยสำคัญที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของ Carrefour คือความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า โดยความเข้าใจในความต้องการและความชอบที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภค และนั่นก็ทำให้ Carrefour พยายามต่อเนื่องที่จะยกระดับประสบการณ์การช้อปปิ้ง โดยการนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงที่หลากหลายในราคาที่แข่งขันได้ค่ะ อีกทั้งร้านค้าของ Carrefour ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าสามารถค้นหาทุกสิ่งที่ต้องการได้อย่างสะดวกในที่เดียว ตั้งแต่ผลิตสินค้าของสดไปจนถึงของใช้จำเป็นในครัวเรือน อิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้า และอื่นๆ ซึ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่กว้างขวางนี้ของ Carrefour จึงสามารถตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยสรุปแล้วการเดินทางของ Carrefour จากซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กในฝรั่งเศส สู่ผู้นำการค้าปลีกระดับโลกในวันนี้ ล้วนมาจากบทพิสูจน์แห่งความมุ่งมั่นสู่ของค้าปลีกที่มุ่งความเป็นเลิศในการดำเนินธุรกิจ ภายใต้การยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง พร้อมทั้งอุทิศตนเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมระหว่างทางในการทำธุรกิจ และรวมถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ อย่างการนำดิจิทัลมาผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับธุรกิจของตน เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ เช่น การซื้อสินค้าออนไลน์ และบริการด้านการขนส่งเข้าไว้ด้วยกันแบบไร้รอยต่อ และนี่คือเรื่องราวของ Carrefour ยักษ์ค้าปลีกที่อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จในตลาดเอเชีย แต่เคลียร์ตลาดอินเตอร์โดยเฉพาะในยุโรปได้แบบหมดจดค่ะ
YWORLD.